สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะกลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าก็ก่อนอื่นก็คงต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราทั้ง วี พี ทั้ง Facebook ทั้ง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 นั้นเลย <laughs> นะคะก็ วี พี ก็ดีใจด้วยค่ะรอบนี้จัดเต็มเลยค่ะห้าศูนย์ศูนย์ห้าบนเต็มๆนะคะหลายท่านก็เข้ามาบอกว่าอาจารย์หนูปลดหนี้ได้แล้วหนูปลดหนี้ได้แล้วดีใจด้วยนะคะประมาณนั้นแล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของปฏิทินนะคะรอบนี้นะคะเข้าหนึ่งหกล่างนะคะออมสินเข้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่นะคะผลงานเนาะท่านใดอยากได้ก็สามารถที่จะเข้ามา รับปฏิทินไปได้นะคะเล่มหนึ่งตอนนี้ลดราคาเหลือห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะท่านใดอยากได้ก็เอากลับไปพิจารณาดูเนาะอย่างน้อยเป็นแนวทางให้เราได้พิจารณากันนะคะนะประมาณนั้น เล่มนี้ นี่นะคะเล่มนี้เนาะนะคะแล้วก็ ในส่วนของ การติดต่อก็สามารถติดต่อหมายเลขนี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ดนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ดนะคะเป็นอ่าเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะคะประมาณนี้เนาะหรือจะติดต่อที่เบอร์เดิมก็ยังได้อยู่นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกและ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้าค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นะก็เรามาดูผลงานอันโดดเด่นกันก่อนละกันเนาะว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรล่ะนะคะในส่วนของเลขดับล่าง เลขดับล่างนะคะ เลขดับล่างเนาะ เดี๋ยวนะคะขอแป๊บ ขยับขยายพื้นที่ทำมาหากินนิดนึง นะคะ เลขดับล่างนะคะงวดนี้ ออกหนึ่งหกเราก็มาดูกัน นะคะตุ๊ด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 นั่นก็แสดงว่าเลขดับล่างของเราเอาอยู่นะคะดับสนิทชิดเชื้อเลยนะคะเลขไม่ออกนั่นนะคะประมาณนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางลดต้นทุนนะคะดับของเราเป็นดับสายแข็งจริงๆค่ะนะคะอ่าเนาะนะคะท่านใดโชคดีก็ดีไปเนาะประมาณนี้นะคะส่วนเลขดับบนค่ะดับบนนะคะงวดที่แล้วค่ะนะคะ งวดนี้นะคะออกศูนย์ห้าเราไปดูกันตุ๊ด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 นั่นสัญญาณมาแล้วค่ะว่าดับบนของเราเอาอยู่อีกแล้วเอาอยู่เอาอยู่ตลอดเลยนะคะก็ต้องดีใจกับสมาชิกของเราทุกๆท่านเลยค่ะก็ที่ทำให้ทุกท่านรวยรวยรวยกันไม่รู้จักจบรู้จักสิ้นรวยสะใจไปเลยนะคะรุ่นหลวงพ่อท่านกำลังผลิตพระรุ่นใหม่มานะคะกำลังทำอยู่กำลังปลุกเสกอยู่กำลังหล่ออยู่นะคะ อ่ารุ่นรวยสะใจนะคะไม่สะใจ ไม่ใช่รุ่นนี้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับเงาะรอบนี้ดับบนออกอะไรก็ไปดูคลิปดับบนไปเลยนะคะ สำหรับเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะอันนี้ภูมิใจนำเสนอยิ่งยวดนี่แหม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 สามตัวบนนะคะรอบนี้อาจารย์ให้เด่นห้าค่ะห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นเองและสามตัวค่ะหกศูนย์ห้าไอ้ยะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะก็มั่นใจว่าหลายๆท่านน่าจะรวยกันนะคะรวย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 นะคะเยี่ยมนี้เลยเนาะอืมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น วี ไอ พี เออไม่ใช่สูตรสามสูตรสามตัวเนาะที่ทุกคนถามถึง อยู่เรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่าบางท่านบอกว่าส่งตัวมันไม่อิ่ม กินจุไม่อิ่มอย่างอาจารย์เนี่ยอ้วนพีใช่นะคะกินจนอิ่มเลย <laughs> กินจนอิ่มเลยเนาะสุผันมาเองนะประมาณนี้นะคะรอบนี้อยู่ที่หลอกล็อกหกอันนี้อันนี้เท้าความนิดหนึ่งนะคะสมัยก่อนหลายปีแล้วล่ะนะคะออกหกห้าศูนย์ตรงๆเลยรอบนั้นอาจารย์ถูกไปสามแสนกว่าบาทค่ะรอบนั้น เป๊ะมากเนาะรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ <laughs> นะคะประมาณนี้เนาะก็ ลากหกลงมานะคะก็จะเจอหกห้าศูนย์แต่เลขที่ออกคือหกศูนย์ห้านั่นเองและในแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยต้อง present นิดหนึ่งนะคะมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบห้าตัวเท่านั้นเองสิบห้าตัวมีอยู่แค่แถวเดียวคือแถวห้านะคะอ่าสิบห้าตัวนะคะนอกนั้นจะอยู่ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสองประมาณนี้แหละนะประมาณนั้นน่าชื่นใจมากๆนะคะประมาณนี้เนาะ ใครใครอยากรวยละสิฉันละสิฉันละสินี่นะคะซึ่งสูตรหนึ่งอ่ะมันมีข้อแม้อยู่นิดเดียวค่ะนะคะก็คือเบิ้ลหามไม่นับทำไมล่ะอาจารย์มันเอาไม่อยู่ นั่นเอาไม่อยู่แล้วทำไงล่ะสูตรสองไงจ๊ะนะสูตรสองทำไมอาจารย์เบิ้ลหามไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่นะคะรับรองคุณรวยแน่นอนค่ะโดยเฉพาะกับสมาชิกที่เข้ามาสอบถามเขาบอกว่าเขาเอาสูตรสองเนี่ยไปเล่นในหวยฮานอยหวยลาวโอ้เหรอโอ้อาจารย์ก็ไม่ได้นึกถึงนะ <laughs> อาจารย์นึกแต่อ่าสูตรหนึ่งอย่างเดียวเนาะก็แล้วแต่ทริคของแต่ละคนแต่อาจารย์ก็มีทริคของอาจารย์เหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้ในสูตรหนึ่งอาจารย์เปิดสอนคอร์สใหม่เข้ามานะคะซึ่งอ่า สมาชิกสอบถามเข้ามาเยอะอาจารย์ก็จะไม่ค่อยสะดวกตอบเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะมีน้อยเหลือเกินนะคะนะประมาณนั้นก็แนะนำให้เข้ามาเรียนนะคะใช้เวลาเรียนเพียงแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็จบแล้วนะคะเรียนวันเดียวจบเรียนออนไลน์เรียนเรียนไม่ต้องจำเป็นต้องเดินทางมาหาอาจารย์นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในในประเทศรับรองค่ะว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่า มันง่ายมากเลยจอร์ดอืมง่ายมากจริงๆนะจอร์ดนะคะดังนั้นอยากได้ก็เข้ามาเรียนนะคะใช้เวลาเรียนแค่แป๊บเดียวเองค่าเรียนเพียง สองพัน บาทนะคะจะบอกเคล็ดลับแล้วเคล็ดลับตรงเนี้ยคุณสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีพโอ้โหคุ้มตรงไหนล่ะไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงนี่นะคะประมาณนั้นรอบนี้อยู่ที่ล็อกหกค่ะลากลงมาคือหกห้าศูนย์ไว้ออกหกศูนย์ห้าอย่างนี้ไงเนาะไม่แม่นจะไม่รู้จะพูดยังไงละนะคะใช้ประสบการณ์ต่างๆนานาที่สะสมมานะคะสิบหกปีรับรองว่ายืนยันได้ว่ามันมันแน่มากอะจอร์ดนะค่ะประมาณนั้นเนาะนะอ่ะเรามาดูในส่วนของทักษาพารวย นะคะทักษาพารวยงวดที่แล้วค่ะนะรอบนี้ออกศูนย์ห้าห้าศูนย์บนนะคะแล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งล่างนะคะแล้วก็ออมสินค่ะสี่หนึ่งนะคะ บนนะคะแล้วก็ล่างออกสองเจ็ดนะรอบนี้อาจารย์อาจารย์ได้ทั้งออมสินและรัฐบาลเลย รู้สึก อิ่มอกอิ่มใจไอ้ยะ ไอ้ยะ นะคะประมาณนั้นเนาะก็หลายท่านรอบนี้ก็รวยกันเยอะนะอันนี้ยอมรับเลยเนาะโดยเฉพาะกลุ่มของ วี พี ต้องบอกเลยว่ารวยมากนะคะบางท่านบอกว่าโดยเฉพาะคนโนเวย์บอกหมดหนี้แล้วปลดหนี้แล้วไอ้ยะดีใจจังเลย นะจ๊ะประมาณนั้นอ่ะเรามาดูเรื่องของทักษะพารวยในรอบนี้นะคะอยากให้ทุกคน มองทักษะหน่อยเหตุผลเพราะว่าทักษะมันเข้าทุกรอบเข้าทุกงวดไม่มีหลุดเลยตั้งแต่ทำรายการมายังไม่เคยหลุดเลยเนาะนะรอรออะไรอยู่ล่ะ <laughs> รออะไรอยู่ล่ะคุณอย่าไปมองเพียงแค่ว่าตัวเลขมันเยอะมันมีทริคในการมองในการดูด้วยนะคะประมาณนั้นเนาะนะนะ <laughs> อย่าลืมนะ <laughs> ทำไมมันถึงออกมางี้เพราะอาจารย์จะต้องใส่ลูกล่อลูกชนให้กับคนที่เข้ามา มามามา มาเป็นไส้ศึก <laughs> เอ๊ะใช่ไม่ได้สิต้องเข้ามาส่องอ่าใช้คำว่าส่องดีกว่าเนาะประมาณนั้นนะคะเลขของวันอาทิตย์อาจารย์ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Star เขาบอกว่าช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์เป็นคนใจ อ่าอ่าเป็นคนที่แบบเปิดเผยใจเย็นได้ไหมได้นะคะไม่เย็นเท่าไหร่หรอกก็ใจร้อนนิดๆไม่ถึงกับเย็นมากนะคะไม่เหมือนดาวจันทร์เนาะดาวอาทิตย์จะร้อนนิดหนึ่งนะคะเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันไม่ชอบทำอย่างเดียวสองอย่างเนาะนะคะเป็นคนคิดคิดบวกได้ไหมได้นะคะเป็นคนที่คิด alert อยู่ตลอดเวลาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะแต่ถ้าถามในเรื่องของความรักก็ใช้ไรไปกว่าใครล่ะนะประมาณนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะมีเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้ามือที่สามได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นเนาะเรื่องของการเงินถือว่าจรัสแสงมากๆการเงินของคุณก็จะได้เยอะแต่ในขณะเดียวกันนะคะในขณะเดียวกันไพ่ของ Oracle นะคะได้ไพ่ของคนแบกโลกคุณเป็นคนที่ชอบแบกภาระชาวบ้านเขาอยู่ตลอดเวลาเอาเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้เข้ามาแบกภาระบางทีไม่ใช่เรื่องของตนก็เข้ามาบางทีมันก็ต้องแบกอ่ะเนาะเนาะนิสัยของคนวันอาทิตย์จะเป็นอย่างนั้นเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมว่างั้นเลยนะคะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เกียรติยศชื่อเสียงกลับมาแต่ก็ บวกเข้าไปคำว่าภาระหน้าที่และความรับผิดชอบเข้าไปร่วมด้วยนะคะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะอาจารย์ให้เลขสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะคะได้ไพ่ของคำว่า the devil นะคะเจ้าชะตาเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะสูงนะคะแล้วก็ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ดั่งใจตัวเองอะค่ะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องของความคิดของตัวเองมากๆคิดแล้วต้องทำให้ได้นะคะประมาณนั้นแล้วก็ถ้าอาชีพก็ต้องไปทำงานที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเอ่อถ้าทำเกี่ยวกับพวกงานใต้โต๊ะอย่างเงี้ยดีนะคะประมาณนั้นหรือว่าทำงานที่ทำบัญสองบัญชีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะถ้าทำแบบตรงๆซื่อๆไม่ไหว <laughs> นะคะเรื่องของความรักก็เหมือนกันค่ะนะคะก็ให้ระวังเรื่องรักสามเศร้าเรื่องสามีภรรยาผู้อื่นด้วยกันแล้วกันเนาะประมาณนั้นถ้าถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจารย์ถือว่ารอบนี้คนวันเกิดวันจันทร์โดดเด่นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะแต่ในเรื่องของภาระหรือเรื่องของชาวบ้านเขาเนี่ยบางทีเราอาจได้ไพ่ของ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle เป็นเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการปิดตานี่ปิดตาข้างหนึ่งก็หมายความว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องปิดหูปิดตามั่งนะคะ รู้ข้างหนึ่งไม่รู้ข้างหนึ่งอย่าไปรู้มันทุกเรื่องนะคะมันอาจจะทำให้ตัวเองเกิดปัญหาขึ้นมาได้เนาะนะคะประมาณนี้เนาะอืมโอเคค่ะคนเกิดวันอังคาร นะคะได้เลขสามศูนย์ สามสาม สามหก สามเก้าแล้วก็แปดแปดนะคะช่วงนี้คนวันอังคารต้องขยันทำบุญนิดนึงเนาะนะคะมันเหมือนกับมีเจ้ากรรมนายเวรมาจองล้างจองผลาญคอยเอาเอาเปรียบคอยว่าคอยดูถูกได้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงของการที่เหมือนกับถูกคนด่าคนว่าคนซุบซิบนินทาคนต่อว่าได้ไม่ได้จะเสียชื่อก็ไปทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงนิดนึงเช่น เติมน้ำมันตะเกียงนะคะหลอดไฟแสงสว่างโลงศพได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นรวมไปจนถึง ไมโครโฟนนั่นนะคะจะได้มีชื่อเสียงที่โด่งดังขึ้นเนาะประมาณนี้นะคะเรื่องของการเงินการทองก็ใช้อย่างประหยัดละกันช่วงนี้รู้สึกรายจ่ายมันสะพัดนะคะ รายจ่ายเยอะรายจ่ายหลายทางเรื่องของความรักก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่ของ Oracle นะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่อง ถูกค้อนทุบหัวใจนะคะก็บ่งบอกว่าช่วงเนี้ย มันรู้สึกเจ็บแป๊บๆที่หัวใจก็ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยละกันอาจจะมีเรื่องของความดันหัวใจเข้ามาร่วมด้วยระวังด้วยแต่ว่าที่สำคัญก็คืออาจจะต้องไประวังเรื่องของคนทำร้ายจิตใจได้ไหมก็ได้ต้องระวังให้มากๆนะคะแต่แต่เรื่องของการเสี่ยงโชคถามว่าเล่นได้ไหมเล่นก็ไปทำบุญก่อนนะคะก็จะมีโชคเกิดขึ้นได้นะวันพุธค่ะได้เลขสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้านะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Fool นะคะเจ้าเจ้าชะตาเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าชนกล้าเสี่ยงนะคะดังนั้นไม่เคยหวั่นนะคะกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อความสุขของตัวเองเพื่อโอกาสใหม่ๆชอบทำอะไรที่เสี่ยงๆหรือโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมแน่นอนค่ะจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของความรักก็อาจจะเป็นเรื่องของ รักวัยเด็กรักรักแบบ ยังไม่ลงหลักปักฐานแน่นอนนะคะนั่นคือช่วงของวัยรุ่นเนาะนะคะประมาณนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของคนที่เขาเรียกว่าขยันทำมาหากินดีกว่านะคะประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าถามถึงไพ่ Oracle นะคะได้ไพ่ของการของของอ่าการเรียกเขาเรียกว่ายื่นหูยื่นแมวนะคะผลประโยชน์อะไรก็ตามต้องชัดเจนนะคะต้องยื่นหูยื่นแมวกันอย่าไปโดนเขาหลอกง่ายๆนะคะประมาณนี้เนาะเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ถามว่าได้ค่ะนะคะยื่นหูยื่นแมวกันนะคะประมาณนั้น ของดาวพันพฤหัสค่ะอาจารย์ให้ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเก้าค่ะนะอาจารย์ได้หยิบไพ่ของคำว่า The Empress เข้ามาก็บอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาเป็นคนสวยนะคะชีวิตเกิดมาเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดเลยนะคะนะสิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันพฤหัสก็คือทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อครอบครัวมาตลอดแต่ทำแล้วเหมือนคนแปะทองหลังพระนั่นเองเนาะนะคะเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินอาจารย์ถือว่าโดดเด่นนะคุณสามารถเสี่ยงโชคได้เลยนะคะประมาณนั้นเรื่องของความรักก็ถือว่าโอเคค่ะครอบครัวรักใคร่ปองดองกันดีเนาะนะคะประมาณนั้นเรื่องเรื่องของถ้าถามถึงเรื่องของความรักเนี่ยค่ะเป็นภาพของอ่าเขาเรียกต้องตาต้องใจไอ้ยะนะคะเป็นช่วงของการที่ถ้าถ้ายังโสดอยู่ก็บอกว่าจะเกิดความรักที่เกิดความต้องเตือต้องตาต้องใจเป็นรักที่ ถูกใจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าถามว่าจะได้แต่งงานไหมแน่นอนค่ะแต่งปุ๊บอาจมีน้องปั๊บเลยก็ได้นี่นะคะประมาณนี้ต่อไปค่ะคนเกิดวันศุกร์ได้เลขหกศูนย์ หกสอง หกหก หกแปดแล้วก็เก้าหก ได้ไพ่ของคำว่า The Emperor เอ่อ Emperor ผู้ผิดค่ะนะคะ เอ่อรอบของวันศุกร์เนี่ยอาจารย์ว่าโดดเด่นนะอืมนะคะโดดเด่นมากๆเนอะอาจารย์รู้สึกชอบมากด้วยนะคะนะก็ให้ไปดูกันนิดนึงแล้วกันเนาะเป็นช่วงของการที่เอ่อ เขาบอกว่าเจ้าชะตาเกิดมาพร้อมกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยไว้วางใจใครมากต้องลงมือทำเองเฮ็ดเองจึงจะได้นี่นะคะเป็นอีสานซะแล้ว นะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นด้วยนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภอาจารย์ถือว่าโดดเด่นนะคะถือว่าคนวันศุกร์งวดนี้จัดหนักจัดเต็มไปได้เลยค่ะนะคะสำหรับ ไพ่ออราเคิลนะคะถ้าถามงานก็ควรจะหา คนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับงานที่ทำให้ดีๆหรือว่าเราถ้าเราจะไปทำงานอะไรก็ตามมันบอกว่าต้องฝึกต้องมีฝีไม้ลายมือฝึกฝนให้มากๆนะคะหาความรู้ให้มากๆแล้วจะประสบความสำเร็จคนเกิดวันเสาร์ค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า แล้วก็แปดเก้านะคะได้ไพ่ของคำว่า The World นะคะ ก็บอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่เขาเรียกว่า กว้างขวางรอบรู้ได้ไหมได้เป็นคนเก่งไหมได้นะคะเป็นคนร่ำรวยได้ไหมได้คิดถึงความร่ำรวยมากมายนะคะเป็นคนทำอาชีพหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้แน่นอนค่ะนะคะอย่าทำอาชีพเดียวนะเพราะว่าเก่งขนาดนี้อย่าทำอาชีพเดียวค่ะเพราะสมัยนี้ยุคนี้เศรษฐกิจแย่อย่างนี้ทำอาชีพเดียวมันไม่พอนะคะจะต้องทำหลายๆอาชีพในเวลาเดียวกันเนาะนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลด้วยส่วนเรื่องของไพ่ออราเคิลอาจารย์จับได้ไพ่ของ คุณตาคุณยายนั่งดูแลกันนะคะให้ป้อนอาหารนกกันนะคะก็เป็นช่วงของการเสวยความสุข ดีอยู่ในเรื่องของครอบครัวนะคะร่ำรวยมีความอยู่เป็นอยู่มีความเป็นอยู่ที่ สมเหตุสมผลของตัวเองนะคะและที่สำคัญก็คือเป็นช่วงของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะนะจ๊ะอ่ะเรามาแคปหน้าจอหนึ่งสองสามอ่ะใกล้ใกล้ไป หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอน่าจะทันเนอะนะคะก็ขออนุญาตวางก่อน ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะแล้วก็สมาชิกท่านไหนอยากจะเข้า วี พี ของอาจารย์ต่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนสูตรหนึ่ง เรื่องของการเรียนวิชาดาวโชคหรือเรื่องของการเรียนโหราศาสตร์ก็ดีนะคะก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรเป็นอันเดียวกันค่ะคุณสามารถขึ้นก้างโทรหาอาจารย์ต่ายได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับ เรื่องของ ทักษาพารวยเนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆถ้าอยากทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญหรืออยากจะเข้า วี พี อยากจะดูดวงก็ทักเข้ามานะคะวันนี้อาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเยอะๆค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์สวัสดีค่ะ